นะฮะนี่นะครับเราบอกบุญท่านเป็น
สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในงานไหว้ครู
ช่วงๆ นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ
ของสมาคมเมตตามุนีเขาเขานางนวลตำบลเขาใหญ่
มาวันนี้ได้ทำบุญกันอิ่มอกอิ่มใจ นะครับโมทนาสาธุคุณพี่อะไรนะอันนี้คุณพี่อะไรนะ
อำเภอเขาชะอำนะครับ มีจอมความหวังเวทหลายสายเดินทางมางานในวันนี้นะครับ
คุณพี่คุณพี่อะไรนะครับ
อย่างที่เห็นนี่นะครับ
อาจารย์
สิ่งหนึ่ง
อาจารย์เก๋
ที่ไม่มาคือ
สาธุโมทนาบุญกับอาจารย์เก๋ที่ทำผ้าป่า
นางมารร้าย ในปีก่อนๆก็จะมีนางมารร้าย
ให้กับพระอาจารย์ด้วยให้กับผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ยังทำ
คอยขัดขวาง ทางช่องไม่ให้มาทำคลิปนะครับ
ค่า บายสี
ปีนี้
นะครับเป็นค่าบายสี
นางมารร้ายถูกขับออกจากสมาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับนะฮะนี่ ซึ่งวันนี้
ก็ ไม่มีนางมารร้ายมางานนี้นะครับ
โมทนาสาธุแล้วก็ขอบคุณจริงๆครับหลายๆคนที่หลายๆท่านสายมู
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ ในงานนะครับ อวังมารร้ายและสัมภเวสีจากอำเภอนาเยีย
ปู่นี่จะอยู่อีกเป็นร้อยๆปีนะ จะอยู่รอ
จังหวัด
รอสายมูพวกเราลูกศิษย์ลูกหา
อุบลราชธานีนะครับ
นะครับนี่แหละฮะ
เป็นงูเห่าตัวแสบนะครับนี่
นะครับผู้ใหญ่เราก็สุภาพขอบคุณอาจารย์โจด้วยนะฮะที่ร่วม
ใครจะมาก็ติดต่อเบอร์ผู้ใหญ่ตามนี้เลยนะครับ
ผู้ที่สายมูอีกคนหนึ่งผมก็ชอบนะผมผมก็ชอบตั้งนี้เพราะผมเป็นตลกเป็นนักแสดง
นี่นะครับก็เป็นฤาษีจากสำนักต่างๆที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ
นะครับแสดงหนังแสดงละครก็ต้องมีศาสตร์พวกนี้เข้ามาเป็นที่ ยึดถือ นะครับก็เคยดูไหมฮะหลวงตามหาชนช่องสาม พี่เอกสรพงษ์ชาตรี
นี่นะครับ
ผมแสดงอยู่ด้วยก็เสียไปแล้วตายแล้ว
ก็เป็นฤาษีที่ผมคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ
พี่ค่อม ก็ตายแล้วนะครับมาเล่นช่องเจ็ด แตงโมก็ตายแล้วก็ตั้งใจจะไปอยู่อาจารย์แมนนะ
นี่นะครับ
จะไปอยู่อาจารย์แมนบอกอาจารย์แมนบอกมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะอ่า
ทางฤาษีก็ ได้นิมนต์นี่นะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ
ครับผมโอ้ขอบคุณนะ
ฤาษีจากสำนักนะครับ ก็ถือเป็นวันรวมตัวของฤาษีอีกวันหนึ่งนะครับ
อาเจริญพรเชิญ
ครับเชิญครับ
ท่านผู้ว่า
นี่นะครับ ผมเจอนี่นะครับ
ท่านผู้ว่ามาถึงแล้ว
ครับผมสวัสดีครับท่านครับ ตอนนี้
นี่นะครับ หลังจากออกคลิปฤาษีที่ภูเก็ตไปนะครับ
ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ค่อยๆเดินทางมาหลายท่านแล้ว
สาวเข้าเยอะเลยนี่สองคนเลยนะครับ
นะครับท่านเสริมศักดิ์นะฮะ
นี่ปู
ก็ยินดีต้อนรับ
ปูเดือนปูหนูเดือนชัยนะครับ นี่
นะครับท่านเสริมศักดิ์นะครับก็ให้เกียรติมา
นี่บรรยากาศของนี่นะครับแม่เพชรมานะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ
ในงานวันนี้นะครับ
บรรยากาศของงานวันนี้นะครับ
ท่านผู้ว่านะครับมาถึงแล้ว
ผมรู้จัก ฤาษีสายหลายสำนักนะครับ
ครับ
อย่างที่เห็นนี่นะครับ
วันนี้มี
หนูเก๋จ้ะเดี๋ยวมาพบอาตมาด่วน
ฤาษีทุกตนนะครับ ออกโหนกระแสมาหมดแล้วนะครับ
ครับตอนนี้มาถึงแล้วเดี๋ยวพักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่หนึ่ง
นี่ นี่นะครับ อาจารย์แมนนี่นี่นี่นะครับ ถ้าไม่ได้ออกโหนกระแสนี่ไม่ใช่ตัวจริง
นะฮะ
นะครับ วันนี้บรรยากาศของงานไหว้ครู
ขอบคุณครับ
นี่นะครับ ก็มี สมาชิกของหรือของชมรมจากมาจากหลายที่ที่นะครับ ที่มา ร่วมงานในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะครับ ว่า ใครเป็นใครในในงานวันนี้นะครับ ผมคุ้นเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้อาจารย์แสนสิริจันทา คลิปคลิปหนึ่งนาทีสร้างชื่อให้ไปทั่วโลกเลยนี่ อาจารย์แสนหนึ่งนาทีเองนะครับนี่ นี่
ครับก็ วันนี้
นี่
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้เกียรติ
ปูเหนือเดือนชัยนะครับ
นะครับ กับ
ฟังดีๆนะครับ
ผู้ใหญ่แล้วก็
แม้แม้แต่เสียงตดก็เป็นเลขได้นะครับ
ทุกๆท่านที่มานะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน เสริมศักดิ์นะครับท่านก็อยู่มทหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ท่าน
นี่เจ้าสำนักที่นี่นะครับปู่ใหญ่เจ้าสำนักเขานางนวลนะครับ
สำนัก พุทธ นะครับน่าจะท่านจะเป็นผอ.สำนักพุทธหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
นะครับท่านผอ.สำนักพุทธ คุมทั้งหมดเลยนะครับท่านก็ให้เกียรตินี่แหละครับเล็งเห็นความสำคัญของ ครับแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผบ.นะฮะที่คุมผู้แทนราษฎรทั้งหมดเลยนะครับท่านเป็นหญิงเหล็กอีกคนหนึ่งนะฮะท่านผบ.ขอบคุณครับท่านนายกสโมสรไลออนด้วยนะฮะ นะฮะก็ถือว่าวันนี้ได้ พบปะผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่าน นะครับ พี่เดี่ยวดาราฉายก็ขออนุญาตใช้ไมค์ประชาสัมพันธ์ แจ้งให้ทราบนะครับบางข้อมูลต่างๆขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า ผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านนะฮะผมเองอาจจะ ไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยบางทีไม่ได้ทราบข้อมูลมาต้องกราบขออภัยด้วยแต่ที่เห็นเห็นก็คือมี ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะวันนี้ นะครับขอบคุณท่านนะครับปีกายท่านก็มาเนาะ นะครับปีกายท่านก็มานะครับ มาทุกปีด้วยแล้วก็ ทุกๆครั้งที่มานะฮะมีปีหนึ่งนะผมมาแล้วท่านนำเงินมามอบศิลปินด้วย นะฮะ คนละ หนึ่งพัน บาทมาเป็นโอ้ศิลปินมาเป็นสิบยี่สิบคนเลย นะครับพี่ช้างก็เป็นคนมอบให้ท่านเสริมศักดิ์มอบนะครับก็ถือว่า ปีนี้ศิลปินมาน้อยนะ อาจจะไม่ต้องมอบ <laughs> เออ นะครับขอบคุณมากวันนี้ถือว่าให้เกียรติอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ หลายๆคนที่มานะครับก็ถือว่า เอาอีกแล้วแลกตังค์มีคนทำบุญเห็นไหมมีใครแลกสักอีกหนึ่งพันไหมฮะ ผมเองก็ทั้งเนื้อทั้งตัวมีติดอยู่ร้อยเดียว <laughs> มีไหมฮะพันหนึ่งมีไหมครับขออนุญาต เหรอพระต้องเป็นพระอาจารย์แล้วนับอ่ะพระอาจารย์เดี๋ยวพระอาจารย์ไหนท่านอาจารย์อยู่ไหนไม่รู้ ไม่ใช่เดี๋ยวเร็วแลกตังค์ก่อนนิดหนึ่งนะฮะ
อ่ะ คุณโยมฟังตรงนี้ พิธีการของเราเดี๋ยวรอความพร้อมอีกนิดหนึ่งเนาะอ่าเพราะว่าเราตอนนี้ใกล้จะเวลาอันสำคัญแล้วตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ ให้การอนุเคราะห์สงเคราะห์สมาคมเราตั้งแต่รุ่นแรกๆปีแรกๆก็มาถึงกันแทบจะพร้อมหน้ากันแล้วเดี๋ยวรออีกนิดหนึ่งจ้ะเพราะว่าอาตมาตอนนี้ดูความพร้อมอยู่อ่าดูความพร้อมอยู่นะอ่าแล้วก็วันนี้ขออย่างหนึ่งขอเลยเสร็จพิธีแล้วห้ามหนีกลับ ทุกท่าน ขอ แนวคิด ขอพลัง ขอการมีส่วนร่วมของสมาชิกของสมาคมของเราทุกท่าน หลังจากเสร็จงานแล้วเราจะขึ้นด้านบน อ่าฉะนั้นทุกท่านกรุณาอย่าเพิ่งกลับ ให้รีบขนาดไหนบายงานไปก่อน
ครับ
ขอผ่านไปก่อน เข้าใจเนาะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มีการประชุมประจำปีของสมาคม เข้าใจเนาะให้เป็นที่เข้าใจเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอาตมากำลังรอรายชื่อ
ครับ
อ่า
ก็เป็นช่วงอันดับสำคัญสำคัญนะครับเดี๋ยวจะช่วงพิธีการก็จะให้กับพระอาจารย์ดำเนินการต่อส่วนผมเดี่ยวระฉายก็ ขออนุญาตใช้เสียง นะครับประชาสัมพันธ์คร่าวๆในช่วงแรกๆนะครับวันนี้ ขอบคุณด้วยนะฮะขอบคุณอาจารย์อาอาจารย์โนนะใช่ไหมฮะอาจารย์โนที่ร่วมทำใบสีด้วยเมื่อกี้ใช่ไหม อาจารย์นาโนฮะ นาโนเหรัญยิกของเรานะฮะ น้ำแข็งกับน้ำแล้วก็ร่วม อีกห้าร้อยนะครับ ท่านก็ใจดีนะครับนาโนเหรัญยิกนะฮะขอบคุณมาก นะครับถือว่าวันนี้ทุกคนร่วมบุญอาจารย์โจก็ร่วมทำใบสีมาอีก หนึ่งพัน บาทอาจารย์เก๋ก็ร่วมทำมาด้วย นะครับก็ใครที่มีความประสงค์จะร่วมทำก็สามารถทำได้นะครับเป็นสิริมงคลนะฮะเพราะว่าการที่ทำใบสีสวยๆงามๆอย่างนี้นี่แหละครับปัจจัยของท่านที่ท่านได้สละปัจจุปัจจัยมานะครับขอบคุณนะฮะขอบคุณหลายๆท่านวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์ได้รายชื่อนะครับก็จะได้ประกาศชื่อประกาศตำแหน่งเป็นทางการนะครับซึ่งทุกคนก็มาเพราะว่ามีความ ผูกพันนะครับมีความผูกพันมีความเคารพรัก นะครับกับปู่ใหญ่ด้วยนะฮะขอบคุณมากอาจารย์อะไรนะฮะ แม่นิดนะฮะขอบคุณแม่นิดนะฮะร่วมใบสีอีกห้าร้อยบาทนะครับ นายก แม่นิดร่วมทำใบสีอีกห้าร้อยบาทสาธุนะฮะผมเรียกผมเรียกพี่ได้ไหม เรียกแม่เดี๋ยวหาว่าแก่ใช่ไหม สวยมากเลยเหมือนดาราหนังเลยอ่ะ จริงๆฮะจริงๆครับสวยมากจริงๆโอ้ เหรอ ขอบคุณมากครับโอ้น่ารักมากนี่จริงๆนะผมผมเห็นดูแล้วสวยมากสวยกว่ามาดามเพนดีกว่า <laughs> ขอบคุณมาก เดี๋ยวล้อเล่นนะใครที่จะร่วมบุญตอนนี้นะฮะ นะครับนี่นะฮะ ตู้ที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นตู้มงคลชีวิต ไม้ที่ได้เห็นเป็นไม้มงคลชีวิต นะครับท่านได้ร่วมทำ ร่วมทำใบสีมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับตอนนี้เราจะ รวบรวมปัจจุปัจจัยนะครับรวบรวมปัจจุปัจจัยคนไหนที่ร่วมทำก็ เอาตามตามกำลังตามศรัทธาของท่านนะฮะขอบคุณด้วยนะฮะอาจารย์แมนก็น่ารักนะอาจารย์แมนอยู่อย่างนี้น่ารักมากเลยไม่เหมือนไม่เหมือนอยู่เวทีหมอลำเลย <laughs> <laughs> เออน่ารักฮะเออเป็นไอดอลคนหนึ่งนะฮะ นี่ ก็ถือว่าอาจารย์เตือนใจก็มาแต่เมื่อวานเนาะ นะครับขอบคุณมากอาจารย์ก็ร่วมบุญกับเด็กนะครับทาง เดี๋ยวจะฉายประชาสัมพันธ์ก็มีมาร่วมบุญกันเยอะ นะครับ แม่สิรินีด้วยนะครับก็ร่วมบุญนะฮะวันนี้แต่งตัวสวยสาธุด้วยนะครับ นะครับแล้วก็บางคนที่เดินทางมาแล้วนะยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับนี่ นะฮะก็ได้ใกล้เวลาแล้วเลิกงามยามดีนะครับเป็นช่วงเวลามงคล ก็คือประมาณเก้าโมงนะฮะก็จะมีพิธีการ นะครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตรายชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับขอบคุณท่านเสริมศักดิ์ด้วยนะฮะแล้วก็คุณนายนะครับนายกสโมสรไลออนจังหวัดเพชรบุรี นะครับไม่แก่ฮะปีกายก็สวยอย่างนี้แหละ จริงๆฮะคนอยู่สายบุญนี้จะเป็นอย่างนี้จริงๆนะหน้าตาจะอิ่มเอิบนะครับอิ่มบุญขอบคุณอาจารย์เก๋ด้วยนะฮะ นะฮะอาจารย์เก๋นะครับเป็นบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งที่ มาร่วมบุญมาร่วมงาน นะครับขอบคุณท่านผอ.สำนักพุทธด้วยนะครับขอบคุณท่านมาก นะครับข้อมูลผิดพลาดประการใดกราบขออภัยนะฮะเดี๋ยวทางพระอาจารย์ก็คงจะได้ ประชาสัมพันธ์แล้วก็ ทักทาย ขอบคุณเป็นทางการนะครับส่วนผมเดียวและฉายตรงนี้ก็ใกล้เวลานะฮะเดี๋ยวจะให้ท่าน พระอาจารย์นั้นได้ดำเนินการต่อนะครับ โหราก็เริ่มที่จะทำการบรรเลง ฮะ ครับเดี๋ยวประมาณเก้าโมงพี่เดียวบอกนกแล้วนกก็เปิดฝา เปิดฝาน้ำเปิด นะตรงนี้นะได้เวลานะครับก็เข้าสู่พิธีการ นะครับเชิญครับพระอาจารย์ครับนิมนต์ครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศ
พุทโธพุทโธอ่าตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณแปดนาที ฉะนั้นให้ทุกคนเข้าประจำที่เลย ให้ทุกคนเข้าประจำที่เลยพ่อปู่เณรแอร์เจริญพรเชิญทางนี้
ครับ ตอนนี้ก็ปู่เนนแอร์เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ยินดีต้อนรับปู่เนนแอร์แล้วก็สวัสดีปู่ด้วยนะครับปู่เนนแอร์ครับเชิญครับ
อ่าขอเจริญพรเชิญพ่อปู่เณรแอร์ขึ้นด้านบนเลย พ่อปู่เณรแอร์ขึ้นขึ้นด้านบนเลยจ้ะ ตามรายชื่อให้นั่งตามรายชื่อนะ อ่าเพราะว่าเหลืออีกประมาณเจ็ดนาทีเราจะเข้าพิธีการแล้ว
ครับ
อ่าเจ็ดพิธีเจ็ดนาทีเราจะเข้าพิธีการแล้ว
ก็เดี๋ยวหลังจากพิธีการแล้วนะครับอาจารย์ก็ดำเนินการต่อ นะครับแต่ตอนนี้ใครที่มาถึงแล้วเรียนเชิญนั่งตามอัธยาศัยไปก่อนนะครับ นะฮะเรียนเชิญอาจารย์เนนแอร์ครับ นะครับ ซึ่งก็วันนี้สายมูที่มีชื่อเสียงก็มากันเยอะ ส่วนใหญ่ท่านก็จะมาด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกันหัวใจอัน เป็นจุดเดียวกันก็คือรักเคารพปู่ใหญ่ด้วย นะครับ เชิญครับเรียนเชิญนั่งฮะ นะครับ โดยเฉพาะวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่านะฮะท่านเสริมศักดิ์ก็ มาทุกปีนะครับมาทุกปี แล้วก็ขอบคุณปีที่ผ่านมาด้วยนะฮะที่นำปัจจัยมามอบให้กับศิลปินเดี่ยวดาราฉายก็ยังได้ตังค์จาก ท่านเสริมศักดิ์นะฮะพี่ช้างของเรา ได้ครบครันเลยศิลปินที่เดินทางมานะครับ ก็ถือว่าท่านก็เป็นเขาเรียกว่า น้ำจิตน้ำใจนะครับที่ท่านมอบให้กับกลุ่มศิลปินเพราะท่านก็รักศิลปินทุกคน นะครับ รักศิลปินทุกคนขอบคุณด้วยนะฮะนี่
อ่าตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนเข้าที่ประจำที่ ที่ทางเจ้าหน้าที่เราจัดไว้เพราะเหลือเวลาอีกไม่มาก
ขอบคุณด้วยนะฮะ อาจารย์แมนมาจากไหนฮะอาจารย์แมน กรุงเทพอยู่กรุงเทพเหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะนะฮะนี่ ฉายาของอาจารย์แมนก็ณดากทองนี่แหละฮะรู้จักกัน ในสื่อมวลชนสื่อโซเชียล นะครับขอบคุณอาจารย์โจด้วยนะฮะก็นอนพักอยู่ที่เดียวกับเดี่ยวดาราฉายเมื่อคืนนี้ นะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าครบแล้วครบอาจารย์ช่วยส่งซิกนิดผมจะให้นกได้เปิดเปิด เปิดเครื่องดื่มทั้งหมดยังเพราะเขายังไม่ได้เปิดฝาอาจารย์ ขอบคุณด้วยนะฮะวันนี้สื่อมวลชนต่างๆนะครับ ก็ โอ้ ท่านนายก นายกอ้อนะฮะ สโมสรไลออนนะครับ สาธุนะฮะ ปัจจัยใส่ลงไป ช่วยค่าบายศรี เมื่อวานนี้มาดามอ้อเนี่ยนะฮะ ครับลืมประกาศตำแหน่งของมาดามเมื่อคืนนี้ อังกะลุงมาด้วยแล้วก็นำข้าวต้มมาเลี้ยงด้วย โอ้โหอร่อยผมกินสองถ้วยที่ผมแจ้งมาดาม วันนี้ วันนี้ข้าวเหนียวหมูฝอยนี่ นะครับใครยังไม่ได้ทานข้าวเหนียวหมูฝอยของมาดามอ้อหรือนายกนะครับสโมสรไลออนจังหวัดเพชรบุรีของเรา
อ่ะ
นะครับทานได้เลย
ขออนุญาต อ่ะตอนนี้ก็ขอเจริญพรเชิญ ท่านประกอบของทางสภาผู้แทนราษฎรจะได้มอบ ของที่ระลึกหรือวัตถุมงคลอันสำคัญแก่ผู้ที่มาให้การสนับสนุน สมาคมเมตตามุนีศีล อันดับแรกก็ขออาราธนา พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครู วินัยธรชุ่ม พุทธญาโน ท่านเสริมศักดิ์ศรีสัน ขอเจริญพรเชิญท่านสมศักดิ์ศรีสันรับมอบของที่ระลึกตากล้อง
อ่ะกล้องกล้องฮะอ่ะเก็บภาพด้วยฮะ
ตากล้องตากล้องอยู่ไหน
ตากล้องเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแป๊บขอกล้องแป๊บ นะครับ อ่ะกล้องนู้นด้วยฮะสามกล้องสี่กล้องเลยฮะ
ครับนมัสการหลวงพ่อครับ กับเรียน ปู่ ทุกองค์ทุกท่านนะครับ ท่าน เสริมศักดิ์ หรือพี่ช้างของเราเป็นที่เคารพนับถือกันมา ผมมาวันนี้เป็นวันไหว้ครูก็ ถือโอกาสมอบของมงคลให้กับพี่ช้าง อยู่ในถุงนี้นะครับปู่บอกว่าให้มามอบต่อหน้าพวกเราจะได้เป็นสิริมงคล
สำหรับท่านที่สอง ก็ ขอเจริญพรเชิญท่านพ่อปู่ใหญ่ เป็นพ่อของพวกเราได้รับ ของที่ระลึกสืบต่อไปขอเจริญพรเชิญ
ครับ สำหรับปู่ใหญ่เนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมา หลายสิบปี นะครับ จน ผม กับ เดี๋ยวจะมีผบ.พิลมนะครับซึ่งอยู่รัฐสภา มาช่วยกัน ขอใช้พื้นที่ป่าตรงนี้ นะครับจนสำเร็จแล้วโดยมีหลวงพ่อเราเนี่ยครับ หลวงพ่อเราเป็นผู้ขอนะครับท่านมานั่งเป็นประธานอยู่ วันนี้
พี่ช้างเดินเรื่องใหญ่
ใช่คนที่สำเร็จคือพี่ช้างเลยเล่าให้ผบ.พิลมฟังแล้ว <laughs> เพราะว่าป่าแปดสี่มันจบที่ผู้ว่านะครับจบที่ผู้ว่าแล้วก็พี่ช้าง <laughs> ดำเนินการจนจบนะครับเอ่อเนื่องจากวันนี้เป็นวันมงคล ผมมีครูบาอาจารย์ทั่วประเทศ แล้วก็ ครูบาอาจารย์ท่านพระเกจิมอบสองอย่างเป็น สิ่ง ประจำกายอยู่คือ มีดครู กับไม้ครูที่ไว้เจิมนะครับมอบให้ผมมาผมก็เก็บบูชามาหลายสิบปี แต่มันนึกขึ้นได้ครูบาอาจารย์บอกว่า มีดครูเนี่ยเหมาะสำหรับปู่เพราะปู่ใช้ทำพิธีตลอด เลยวันนี้มามอบ อ่า ให้กับปู่ ซึ่งเป็นเพื่อนรักด้วยนะครับ
อ่ะสาธุ อ่ะเดี๋ยวเปิดดูหน่อย ท่านปรากฏเกียรติยันหารถือว่าเป็นเพื่อนกันคบกันมาสามสิบกว่าปี แล้วก็อยู่ด้วยกันมารักด้วยกันมาตั้งเริ่มต้นเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมเมตตามุนีศิลป์ เป็นคนเอาความคิดว่าต้องชื่อสมาคมเมตตามุนีศิลป์นะเรามีผู้ก่อตั้งกันสิบเก้าคน อ่ะสาธุ
ขอเจริญพรเชิญท่านต่อไปก็คือ อ่า
เดี๋ยวก็ดูมีดก่อนดูมีดก่อนว่าสวยมาก
อ๋อขอดูมีดกันเนาะ
โอ้โหทำด้วย
อ่า เป็นมีดหมออย่างดี
ครับ โอ้โหสวยงามมาก
เป็นพุทธศิลป์
ครับ
อ่าเพราะว่าเราออกสื่ออยู่ขออนุญาต
ไม่แม่งวดที่แล้วมอบเขี้ยวหมูตันให้มาชุดหนึ่ง
อ่า
และอีกชุดหนึ่งไอ
ท่านไม่โชว์ท่านไม่โชว์ท่านจานไว้
เป็นที่มอบไว้ที่
ครับ
อ่า
ว่าเอาไปให้ไอเป็นพระไพรีพินาศ ที่อ่าใช่ช่าง
แหวนแหวนทองล้อมเพชรเนี่ย
ทำด้วยอะไรทอง
แหวนทองล้อมเพชร
จ้าอะไร พี่ช้างเสริมศักดิ์ศรีสันอย่าง
โอ้โอ้
อ่า
อ่าเห็นไหม
ท่านท่านช้างใส่พอดีเป๊ะเลยสวยด้วย
โอ้
คือเขาเป็นเจ้าของ
หลวงหลวงพ่อโสธรครับ
อ่าท่านผู้ว่าเป็นเจ้าของ
แสดงเป็นคู่บารมีกันนะเนี่ยใช่ไหม
อ่าเจ้าของแหวนวงนี้อ่า
ใช่
ถึงได้พอดี ด้วยความเป็นเจ้าของแต่อดีต
ไม่ได้วัดนิ้วมาด้วยนะครับ
อ่านั่งนี่เลย
ไม่ได้วัดนิ้วเลย
ลำดับต่อไปก็ขอเจริญพร อ่าคุณแม่เพชรสจิรัตน์ได้รับของที่ระลึก
ตลอด
เป็นวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์จากท่านประกรณ์เกียรติ
ครับเชิญแม่เพชรครับแม่เพชรนี่ก็ เคารพนับถือกันมา หลายปีนะครับแล้วก็ ผมก็ไปร่วมพิธีแม่เพชรก็สร้างพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับก็ วันนี้หลวงพ่อไม่ได้มาเนาะ คือจังหวะวันนี้มาเนี่ย รู้ว่าแม่เพชรมาแล้วบังบังเอิญนะครับ วันที่เก้ามีนาเนี่ยแม่เพชรผมไปทราบทางเฟซนะเขาไม่ได้บอกผมโดยตรงหรอกว่าเป็นวันเกิดแม่เพชร แล้วจะทำพิธีที่วัด ผมติดภารกิจกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้ไป ถือโอกาสมอบของคู่กายเมื่อกี้เอามีดครูมอบให้ปู่แล้ว เอาไม้ครู ซึ่งแม่เพชรก็จะต้องไปทำพิธีบ่อยๆจะได้เป็นไม้เจิมนะครับอันนี้ ของคู่กาย อยู่กับผมก็ไม่ได้ประโยชน์ไม่ใช่ไม่ได้ประโยชน์ผมก็ขึ้นหิ้งอย่างเดียว มอบให้แม่เพชร นะครับ เป็น เป็นของขวัญวันเกิดด้วยขอบคุณครับ
สาธุเจริญพรลำดับต่อไปเราจะได้ ทำการ ถ่ายรูป สาธุ อ่ากกชี้ตายปลายชี้เป็น
ครับ
อันนี้คือไม้ตรงนี้สำหรับต่อไป พิธีการของเราจะทำการจุดเทียนชัย อ่าเราจะได้จุดเทียนชัย ลำดับแรก